โอ๊ยฉันพูดแล้วเครียดแต่ว่าฉันก็ไม่ได้อยากเครียดอะไรมากนะเพราะฉันก็ คือพูดตรงๆเธอถ้าเกิดใครไม่อยากจะฟังดรมาริกาเธอไม่ต้องฟังหรอกนะไม่ต้องเข้ามาฟัง เพราะว่าเวลาพูดเรื่องบ้านเรื่องเมืองเรื่องแผ่นดินฉันก็จะ inner ออกทุกครั้งฉันอาจจะพูดอะไรแรงๆใครที่เป็นสาวกนักการเมืองเมืองไม่ต้องมาเข้าฟังดรมาริกาก็ได้นะเพราะว่าฉันเป็นคนที่เวลามี inner อะไรฉันเป็นคนพูดแรงๆโอ๊ยฉันขี้เกียจจะพูดดีๆแล้วนะ
เขียนเขียนเขียนพูดดีๆแล้วนะผู้ชม
ทั้งหมดเป็นการแสดงที่ป้าพูดไป
ไม่ใช่คน
ที่ป้าพูดไปเป็นการแสดงเพราะป้าอาจจะพูดคำหยาบซึ่งอย่าปาถือสาใครถือสาเราจะฟ้อง ใช่ไหม
ค่ะ
ส่วนประเด็นว่าจะเป็นการเลือกข้างทางภูมิรัฐศาสตร์หรือไม่ว่าเราเลือกสหรัฐแล้วจีนจะว่าอย่างไงโฆษกบอกว่า
พี่ไออยู่คนเดียว
ไทยมีท่าทีที่เปิดกว้างและพร้อมจะร่วมมือกับจีนในเรื่องนี้เช่นกันแต่ที่ผ่านมาเนี่ยจีนยังไม่เคยพูดถึง
ทุกคนคะ เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงแค่ เรื่องเล่นๆอีกต่อไปและไม่ใช่วิจารณ์กัน เพียงแค่ว่าให้มันผ่านไปเท่านั้นค่ะ ล่าสุดเปิดข้อตกลงอ่านอย่างละเอียดแล้วอย่างที่ชานนท์อธิบายไปนั่นก็คือว่าข้อตกลงระหว่างไทยกับอเมริกา มันไม่ใช่แค่ข้อตกลงระหว่างไทยกับเขมรนะแต่อเมริกายัดไส้ในข้อตกลงไทยเขมรเกี่ยวกับสันติภาพปรากฏผลประโยชน์ไปตกอยู่ที่ประเทศอเมริกานั่นคืออเมริกาสามารถที่จะเข้าถึงสินค้าเกษตร และสามารถในการที่จะ
ทำไมตอน
นำส่งส่งเข้าหรือว่าข้าวโพดซึ่งประเทศไทยเราปกติเราจะต้องดูแลเกษตรกรข้าวโพดประมาณ ห้าแสน กว่ารายในประเทศไทยแล้วเราเนี่ยก็จะต้องมีการ เปิดแล้วก็ปิดเปิดแล้วก็ปิด ตามฤดูกาลวันไหนที่ข้าวโพดของเราเนี่ยไม่ได้มีการเพียงพอ เราถึงจะมีการเปิดเพื่อรับนำเข้าซึ่งปกติเวลานำเข้าเราไม่ถึงขั้นนำเข้าจากอเมริกาแต่เรานำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านนำเข้าจากจีนบ้างหรืออะไรต่างๆล่าสุดปรากฏว่าเปิดข้อตกลงอ่านอย่างละเอียดปรากฏว่ามันมีข้อตกลงซื้อสินค้าเกษตรจากอเมริกาโดยที่ไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าอเมริกาไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าอะไรเยอะแยะมากมายเท่ากับเป็นการทำลายวงจร ของเกษตรกรประเทศไทยเลยทีเดียวและกรณีเกี่ยวกับข้าวโพด มีเจ้าสัวประเทศไทยรายเดียวที่มันต้องการข้าวโพดเพราะมันจะเอามาทำอาหารเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ขายอาหารสัตว์ให้กับประเทศไทยขายอาหารสัตว์ให้กับหมูประเทศไทย ขายอาการอาหารสัตว์ ให้กับประชาชนเกษตรกรประเทศไทยเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร แปลว่ารัฐบาลอนุทินกำลังเอื้อประโยชน์ให้กับเจ้าสัวรายหนึ่งโดยการปล่อยให้อเมริกายัดไส้ ข้อตกลงนี้ ให้มีการอเมริกาปลูกข้าวโพดเยอะมาก และยัดไส้เอาข้าวโพดนำเข้ามาที่ประเทศไทยโดยที่ไม่ต้องชำระภาษีนำเข้าอะไรเยอะแยะมากมายแปลว่าอะไรแปลว่าผลประโยชน์จะตกอยู่กับเจ้าสัวอาหารสัตว์นี่คือข้อที่หนึ่ง ที่เรากำลังปล่อยให้รัฐบาลชุดนี้โดยที่นายกรัฐมนตรีไม่สนสี่ไม่สนแปดไม่สนสละแอดอะไร แล้วไปเอื้อให้กับเจ้าสัวอาหารสัตว์ โดยการให้อเมริกานั้นได้โอกาสนำเข้า ข้าวโพดใน เอ็ม โอ ยู ที่ยัดไส้เมื่อวาน อันที่สอง เกี่ยวกับด้านพลังงาน ประเทศไทยจะต้องรับซื้อ ใดๆเกี่ยวกับพลังงานของประเทศสหรัฐอเมริกา และขณะเดียวกันทางด้านที่เกี่ยวข้องกับพลังงานที่อยู่ในประเทศไทย ก็จะเป็น ส่วนหนึ่งเช่นเดียวกันที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับทางอเมริกาและนอกจากนั้นแล้วเครื่องบินอีกแปดสิบลำเป็นสิ่งที่ประเทศไทยจะต้องไปซื้อเขา นอกจากนั้น ข้อตกลงพวกนี้ประเทศไทยเคยรับรู้ก่อนไหมไม่แล้วข้อตกลงพวกนี้เนี่ยสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาที่อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรรับรู้ก่อนไหมก็ไม่เรื่องสมาชิกวุฒิสภาจะรู้และมีปฏิกิริยาอะไรหรือไม่ดิฉันตัดไปทำไม ก็สวพวกนี้มาจากไหนล่ะใช่ไม่ใช่ ขณะเดียวกันสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านได้รับรู้เรื่องเหล่านี้ไหมแล้วได้ทำหน้าที่แทนประชาชนไทยในการทักท้วงหรือไม่ก็ไม่ แต่อนุทินนายกรัฐมนตรีไทยไปเซ็นสัญญามาแล้วเป็นที่เรียบร้อย ต่อกรณีนี้แม้โฆษกกระทรวงการต่างประเทศพยายามจะมาแถ โดยอ้างว่า กรณีแร่หายาก ที่ sign contract กับประเทศอเมริกา เรื่องนี้เป็นเพียงการแสวงหาความร่วมมือและอเมริกามีวิธีการในการด้านสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วอีควาย เป็นนักเลงนอก มึงไม่รู้ด้วยเหรอไม่รู้เรื่องเลยหรือไง ว่านี่เนี่ยโดนยัดไส้เขาแล้ว เป็นข้าราชการระดับสูงในกระทรวงการต่างประเทศ เป็นนายกรัฐมนตรีไม่รู้สี่ไม่รู้แปดเลยหรือไงว่าเนี่ยโดนยัดไส้แล้ว เขาให้มาเป็นโฆษกไม่ได้ให้มาเป็นควาย
เอาไปเลย
เขาให้มาเป็นนายกไม่ได้ให้มาเป็นควาย
ออกกำลังกาย
และทำไมกลายเป็นเอาประเทศไปเป็นหมอนรองบ่อนให้กับอเมริกา และตอนนี้ประเทศอเมริกาโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ปล่อยโฆษกของเขาออกเอกสาร แถลงการไปทั่วโลกเลย
เหมือนนัก
บอกว่าจะเป็นโอกาสอันดีที่สุดของประเทศอเมริกาในการเข้าถึง และในการส่งออกสินค้าทางด้านเกษตรไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มที่ประเทศไทยนอกจากนั้นแล้วยังได้โอกาสในการส่งออกจากอเมริกาโดยสินค้าเกษตรรวมทั้งข้าวโพดมาที่ประเทศไทยโดยที่จ่ายภาษี นำเข้ามาที่ประเทศไทยเนี่ยจ่ายภาษีน้อยมาก และถูกปลอดภาษีถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ชิบหายอยู่ที่ไหนได้ล่ะครับท่านผู้ชม นี่คือข้อที่หนึ่ง และนอกจากนั้นแล้วยังไม่นับกรณีเกี่ยวกับแร่หายาก
มา เอามาละ
ซึ่งกรณีที่อ้างบอกว่าเป็นเพียงการแสวงหาความร่วมมือนั้นไม่ใช่ ข้อตกลงที่คุณเซ็น มันระบุไว้ว่าเปิดโอกาสให้อเมริกาเป็นประเทศแรก เปิดโอกาสให้ประเทศอเมริกาเป็นประเทศแรก ถึงแม้คุณจะบอกว่าโอกาสนี้เอื้อให้กับจีนเอื้อให้กับประเทศอื่นเช่นเดียวกันในเรื่องเกี่ยวกับแสวงหาความร่วมมือแต่ไม่ ใน เอ็ม โอ ยู ในข้อตกลงคุณบอกเปิดโอกาสให้อเมริกา เมื่ออเมริกาเมื่ออเมริกาเป็นประเทศแรกแปลว่าอะไร แปลว่าประเทศอื่นมันจะทันไหมเล่า และแปลว่าประเทศไทยจะพัฒนาตัวเองได้ไหมเล่า
นอนนอน
แปลว่าเรื่องนี้ เป็นการล็อกสเปคให้กับอเมริกาเข้าถึงแร่หายากของประเทศไทยที่กำลังจะหายไปที่กำลังจะหมดไปในโลกใบนี้ส่วนเราได้ประโยชน์อะไรไม่ เราเสียประโยชน์ เพราะว่าในข้อตกลงนั้นไม่เพียงแค่เรื่องเกี่ยวกับอเมริกาจะได้แร่หายากเท่านั้น แต่ข้อตกลงนั้นเรายังต้องไปซื้อ เครื่องบินของอเมริกาอีกแปดสิบลำและในข้อตกลงนั้นยังมีเรื่องเกี่ยวกับเราจะต้องซื้อสินค้าเกษตร
เอานั่นบอกแล้วลงมาก่อน
นะคะตอนนี้ไลฟ์กำลังโดนจำกัดโดยระบุว่ามีการละเมิดโอเคนะคะ เด็กๆเด็กๆป้าขอก่อนป้าปี ชิบหายแล้วกับพฤติการของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลกรณีไปเซ็นสัญญาเมื่อวานนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องแร่นะป้าปียังมีเรื่องที่เกี่ยวกับล่าสุด คำพูดของนายกรัฐมนตรีไม่น่าเชื่อว่าฉันจะได้ยินจากปากอนุทิน เป็นคนซึ่ง ไม่โง่ก็ไม่รู้สี่ไม่รู้แปด ไม่โง่ก็คือมีผลประโยชน์เลยอะทำไมล่ะนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคง เราต่อสู้เพื่ออะไรเสียขาทหารเพื่ออะไรประชาชนตุยไปเพื่ออะไรเรายังไม่ได้เอาคืนทหารเลยเรายังไม่ได้เอาคืนให้กับประชาชนเลยแต่ปรากฏล่าสุดนายกรัฐมนตรีประเทศไทยอนุทินชาญวีพูดวันนี้บอกว่าพื้นที่ที่เรายังไม่ได้คืนแต่ขณะเดียวกันมันก็มีพื้นที่ที่เขมรมันทับซ้อนเราเราก็ทับซ้อนเขมรเป็นบางที่มันบอกว่าพื้นที่บางพื้นที่เป็นของเขมรนายกรัฐมนตรีประเทศไทยพูดว่า พื้นที่บางพื้นที่เป็นของเราแต่บางพื้นที่ก็เป็นของเขานายกรัฐมนตรีประเทศกูกล่าวไว้เช่นนี้วันนี้ นี่มันเกิดอะไรขึ้น เราด่ายายตุ้งติ้งสดิ้งสีว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่โง่มาก ที่เสียรู้ให้กับฮุนเซนวันนี้เรามีนายกรัฐมนตรีที่โง่กว่าตุ้งติ้งสดิ้งสี โดยที่ไปเสียรู้ทั้งฮุนเซนทั้งฮุนมาเน็ตและทั้งมาเลเซีย ประชาชนกำลังถามว่าคุณมีเจตนาอะไร คุณได้ประโยชน์อะไรจากการที่ไปทำสัญญาเมื่อวานนี้กรณีการเข้าถึงแร่หายาก ทุกคนสงสัยว่าคุณได้อะไร ใครได้อะไรขณะเดียวกันประเทศไทยเสียอย่างเดียวแต่คุณอนุทินได้อะไรรัฐบาลชุดนี้ใครได้อะไรใครสั่งให้คุณไปทำอย่างนี้ ขณะเดียวกันกรณีที่ ในสัญญานั้นปรากฏมีคอนแทคโดยให้อเมริกา นำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ซึ่งประเทศเรานั้นมีเกษตรกร ที่จะต้องปลูกข้าวโพดสิบเจ็ดจังหวัด ห้าแสนถึงหกแสนครัวเรือนปัจจุบันรัฐบาลสองรัฐบาลที่ผ่านมา ไม่มีโครงการจำนำไม่มีโครงการประกันนั่นคือรัฐบาลเศรษฐีทวีไส้รัฐบาลเศรษฐากับรัฐบาลแพทองธารซึ่งสองรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่อนุทินร่วมสังฆกรรมอยู่ด้วยดิฉันและประชาชนสงสัยว่าประสบการณ์ไม่ได้สอนอะไรคุณเลยเหรอกับการร่วมรัฐบาลมาโดยตลอด และชีวิตเป็นรัฐมนตรีไม่รู้กี่ยุคกี่สมัยจนวันนี้เอกสารที่คุณเซ็นไปเมื่อวานไซไปเมื่อวานคุณไม่เห็นและคุณไม่อ่านหรือไง ว่าการ sign contract นี้ ประชาชนได้อะไรเกษตรกรเสียเปรียบอย่างไร แล้วประเทศอเมริกายัดไส้อะไรมาและขณะเดียวกันคุณไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงก่อนที่คุณจะลงนามเลยเหรอ คุณรีบลุกลี้ลุกลนเป็นเพราะว่าคุณโดนจำนนหรือขณะเดียวกันคุณกลัวอะไร และคุณรีบลุกลี้ลุกลนคุณยอมจำนนแล้วก็ทรายไปทำให้ประเทศชาติทั้งประเทศเสียเปรียบเสียโอกาส คำถามก็คือคุณทำไปด้วย สัญชาตญาณอะไรของคุณหนึ่งคุณทำเพราะไม่รู้ซึ่งเป็นไปไม่ได้การเป็นนายกรัฐมนตรีคุณต้องรู้สองคุณทำเพราะคุณมีผลประโยชน์ใครเป็นผู้ได้ประโยชน์นั้นสามคุณทำเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการอะไรที่ทำให้คนระดับนายกรัฐมนตรีซึ่งมีประสบการณ์การเป็นรัฐมนตรีมาหลายยุคหลายสมัย รู้เท่าไม่ถึงการนี้และอะไรที่ประชาชนไทยได้เปรียบและอะไรที่ประชาชนไทยจะไม่เสียเปรียบไม่มีเลย คนที่ได้ประโยชน์ทั้งหมดกลายเป็นอเมริกา คนที่ได้ประโยชน์รองลงมาคือประเทศประเทศเขมรขณะเดียวกันประเทศไทยแต่ว่าแต่คำว่าขายชาติเลยแผ่นดินของชาติที่มันฮุบไปเรายังไม่ได้คืนแล้วล่าสุดอนุทินชาญวีกลับพูดในวันนี้ ซ้ำเติมจิตใจของทหารทุกเหล่าทัพและซ้ำใจจิตซ้ำเติมจิตใจ ของคนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซ้ำไปอีกนั่นก็คือซ้ำเติมว่า บางจุดเป็นของเขมรบางจุดเป็นของไทยในเรื่องเกี่ยวกับดินแดนอ้าวไอ้ควายงาน เฮ้ย ตื่นค่ะอนุทิน เราจะมาทำตัวควายสตวงแบบนี้ไม่ได้ค่ะหน้าที่นี้ต้องออกมาชี้แจงแล้วการชี้แจงประชาชนไม่พอใจ และกรุณาหยุดโหน คุณจะเอาผ้าขาวดำมาโหน กลบในสิ่งที่คุณทำไปเมื่อวานไม่ได้ ต้องชี้แจงประชาชนพฤติการทั้งหมดคุณกระทำกระทำการอย่างอุกอาจ ในการปิดโอกาสประเทศไทยที่จะไม่ได้ดินแดนกลับคืนมาสันติภาพที่คุณเซ็นยัดไส้ด้วยการนำข้าวข้าวโพดเพื่อมาบำรุงบำรุง บริษัทอาหารสัตว์ในประเทศไทยเจ้าสัวอาหารสัตว์ได้ประโยชน์ contract ที่คุณทราย คนที่ได้ประโยชน์ กลายเป็นนักธุรกิจ contract ที่คุณทรายคนที่ได้ประโยชน์เป็นเขมรและคนที่ได้ประโยชน์คืออเมริกา รวมทั้งแร่หายากที่คุณทรายอเมริกาเข้าถึงบริษัทอะไรมันเข้าถึงและบริษัทอะไรมาล็อบบี้กับพวกคุณ เรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องไม่ธรรมดา และคุณจะโหนผ้าขาวดำอยู่ปัจจุบันนี้ไม่ได้ คุณจะใช้งานขาวดำในปัจจุบันนี้ มาโหนมากลบเกลื่อนในสิ่งที่คุณกระทำการไม่ได้ ประชาชนคนไทยทุกคนตื่นรู้ ทำไมจึงกลายเป็นนายกรัฐมนตรีที่ทำให้ประชาชนคนไทยระแวงแคลงใจได้เหมือนกับนายกรัฐมนตรีแพทองธารล่ะ ทำไมจึงไม่ดีไปกว่าแพทองธารแล้วกรณี ที่ประกาศออกมาว่าแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวก็จะไม่ให้สูญเสียแล้ววันนี้ แม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียว คุณได้คืนมาหรือยัง ฉันก็สงสัยแต่หลัดๆอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่เดินตามน่องอีตุ้งติ้งสดิ้งสีไปที่เขาใหญ่เดินตามน่องของพ่ออีตุ้งติ้งสดิ้งสีไปที่เขาใหญ่เดินตามน่องของนายทุนพลังงานตีกอล์ฟที่เขาใหญ่กูก็สงสัยตั้งแต่วันนั้นแล้ว ว่ามันจะหาดีได้ไหม การกระทำการทั้งหมดนั้น ทำไมจึงทำให้ประชาชนเจ็บช้ำน้ำใจเล่า วันนี้ประชาชนเนี่ยแทบจะโดนด่าว่าเป็นกบเลือกนาย แทบจะโดนด่าว่าเป็นกบเลือกนายกรัฐมนตรีคนไหนก็ไม่ดีคนไหนก็ไม่ดีวันนี้กล่าวว่าอนุทินชาญวี กล่าวว่าจะดีกว่าคนเก่าแล้วทำไมทำให้ประชาชนไทยถึงเศร้าขนาดนี้เล่าการ sign contract ทั้งหมดนั้นเนี่ยไม่มีใครอ่านให้คุณฟังเหรอไม่มีใครแปลให้คุณรู้เหรอ แล้วปากเนี่ยอ้าปากงับ speech พงาบพงาบพงาบนั่นน่ะไม่สะดุ้งสะเทือนเหมือนกับการเปลี่ยนป้ายประเทศเหรอ มันเป็นการกระทำที่อุกอาจมาก หลายคนบอกว่า รอให้นายกรัฐมนตรีชี้แจงอีควายง่าว ก็นายกรัฐมนตรีเขาชี้แจงตั้งแต่วันที่เซ็นโดยอ้างว่าประชาประเทศไทยประเทศชาติจะไม่เสียเปรียบอะไรก็วันนี้เมื่ออ่าน เอ็ม โอ ยู ทั้งหมด มันเสียเปรียบเต็มขุมไม่มีขุมไหนที่เราได้เปรียบอีเงิงอีซึงตึง ก็มีประชาชนซึงตึงอย่างมึงไง ถึงมีนักการเมืองมีนายกรัฐมนตรีที่เอาเปรียบประชาชนและประเทศชาติอย่างเงี้ย และใครก็ไม่ต้องมาแซะดร.มัลลิกา ในสภาสสคนไหนโหวตเลือก เป็นนายกรัฐมนตรี พวกมึงก็ต้องไปถามเขาเองในวันพรุ่งนี้แปดโมงเช้าตั้งกระทู้ถามวันมะรืนแปดโมงเช้าตั้งกระทู้ถาม ข้อมูล ที่อยู่ใน เอ็ม โอ ยู ไม่เพียงเท่านั้นที่เขาแกะออกมาแต่วันนี้อเมริกามันโฆษณาไปทั้งโลกแล้วยุคนี้มันยุคอินเทอร์เน็ต มันยุคข้อมูลข่าวสาร ทำไมถึงทำไปได้เล่า ในคณะรัฐบาลไม่มีใครมีความรู้เลยเหรอไม่มีใครตะติงเตือนเลยเหรอในคณะรัฐบาลไม่มีใครที่จะรู้ไส้ในของ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้เลยเหรอในคณะรัฐบาลเนี่ยไม่มีใครเตือนนายกรัฐมนตรีเลยเหรอในคณะรัฐบาลเนี่ย เดินตามน่องนายกรัฐมนตรีไม่มีใครสะกิดเลยเหรอว่าไม่สมควรเซ็นเป็นการเสียเปรียบแล้วก็ทำให้ประเทศอเมริกาได้เปรียบทั้งหมดได้ประโยชน์ทั้งหมดไอ้โดนัลด์ทรัมป์นั่งสึงตึงอยู่ตรงนั้นน่ะ มันสึงตึงที่ไหนล่ะมันยิ้มแปร่เลยขณะเดียวกันฮุนมาเน็ตยิ้มจนปากมันเลยแต่ขณะเดียวกันหันกลับมาที่อาแปะนายกรัฐมนตรีประเทศไทยไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยไม่ได้อะไรใส่มือมาเลยขายหน้าไปทั่วโลก นอกจากขายหน้ายังไม่เพียงพอแต่เวทีนี้เสียเปรียบเสียประโยชน์โดนยัดไส้ขนาดนี้ แล้วทำไมจึงไม่รู้เรื่องเล่า เป็นอะไร เป็นยังไงรัฐมนตรีที่มาจากภาคเอกชนเป็นยังไง เป็นยังไงรัฐมนตรีพาณิชย์ที่มาจากภาคเอกชนเป็นยังไง เปิดตลาดการค้าให้อเมริกา เข้ามาได้เปรียบเกษตรกรไทยเป็นยังไง นำเข้าข้าวโพดเพื่อตอบสนองต่อการขาดแคลนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของเจ้าสัวรายใหญ่เป็นยังไง ไหนเอาไม้ไปใส่ใต้คางสุปจีสิ เป็นยังไง ไหนบอกว่าเป็นรัฐมนตรีที่ดีไม่ใช่เหรอ แต่ขณะเดียวกันจึงกลายเป็นรัฐมนตรี ที่ทำให้ประชาชนประชาชีทำให้ชาวเกษตรกร เสียโอกาสเสียเปรียบ แล้วกลายเป็นการเปิดโอกาสให้เจ้าสัว ได้ประโยชน์จากการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ อย่างมหาศาลอย่างนี้เล่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นล่ะเฮ้ยไหนบอกว่าฉลาดไง ไหนบอกเป็นรัฐมนตรีที่ smart แล้วก็ฉลาดไง เอาเฮ้ย ทำไมจึงกลายเป็นรัฐมนตรีที่เอื้อประโยชน์ให้กับภาคเอกชนแบบนี้เล่า แล้วคุณรู้ไหม คุณรู้หรือเปล่า ท่ามกลางสถานการณ์ที่เขาแก้ปัญหาปัญหากันมาไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดใดชุดใดชุดใดเนี่ยเกษตรกรทำไมจะต้องมีโครงการประกันรายได้แต่ขณะเดียวกันรัฐบาลคุณ ไม่คิดหาโอกาสในการที่จะให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้จากภาคการเกษตรพูดจาสวยหรูยิ้มแปร่ทาลิปแดงปากแดงอยู่นั่น ตัดลิปบิ้นไปวันๆพลันแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวปรากฏว่าปล่อยให้นายกรัฐมนตรี ไป sign contract กับประธานาธิบดีอเมริกาโดยที่มีการยัดไส้ เอาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ นำเข้ามาโดยปลอดภาษีโดยใช้ภาษีนำเข้าน้อยที่สุด คำถามก็คือเกษตรกรไทยมันจะอยู่ตรงไหนเล่าหรือรัฐมนตรีไม่รู้ว่าวันนี้ มีเกษตรกรข้าวโพดอยู่ห้าแสนกว่าครัวเรือน หรือรัฐมนตรีไม่รู้ว่าวันนี้มีเกษตรกรมันสำปะหลังอยู่ประมาณห้าแสนกว่าครัวเรือนหรือมึงไม่รู้มาเป็นรัฐมนตรีอะ ว่าเกษตรกรชาวนามีกว่า ห้าล้านหกล้านครัวเรือน หรือคุณไม่รู้ว่าประเทศนี้เป็นประเทศเกษตรกรรม ประชากร ส่วนใหญ่ของประเทศ เป็นเกษตรกรรมเป็นเกษตรกรมากที่สุด เฮ้ย รัฐมนตรีที่อยู่กระทรวงการคลัง ปรากฏว่าลาออกไปคนหนึ่งเอี่ยวหรือไม่เอี่ยวก็ไม่รู้กับแก๊งสแกมเมอร์แต่ออกไปแล้ว ขณะเดียวกันแม้ออก นายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้พ้นมลทินนะคะแต่ขณะเดียวกันรัฐมนตรีที่เหลืออยู่ก็ไม่รู้ว่าใครเอี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์อีกบ้างเอาขณะเดียวกัน รัฐมนตรีที่มีพอจะเป็นหน้าเป็นตาของประเทศ เอาเฮ้ย เสือกเอื้อประโยชน์ให้กับเจ้าสัวหน้าด้านๆเฮ้ย ประเทศไทยไม่ได้มีเจ้าสัวเพียงแค่สองสามเจ้านะเว้ยแต่ประเทศไทยมีเกษตรกรมากที่สุดและประเทศไทยมีประชากรหกสิบเจ็ดล้านคนมึงจะเอื้อแต่เจ้าสัวอาหารสัตว์กลุ่มเดียวไม่ได้นะเว้ยเฮ้ย คุณเป็นรัฐบาลที่พอจะเป็นความหวังของประชาชน คุณเป็นรัฐบาลที่พอจะมีความหวัง แต่ทำไมคุณจึงกระทำการเช่นนั้นเล่ามีสิ่งใดที่ทำให้คุณเนี่ยไปเซ็นสัญญา กับประเทศเขมรแต่อเมริกาได้เปรียบทั้งหมดอะไรที่ทำให้สติปัญญาของคุณจึงบ้องตื้นแค่นั้นเล่า อะไรที่ทำให้สติปัญญาของคุณจึงบ้องตื้นแค่นั้นเล่า
เอาคุณ
โอ้ หมดเลยประเทศไทย